คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะก็เป็นวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนาะค่ะ เป็นมื้อที่ทางวัดกุดแห่เพิ่นจะปล่อยตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จะขึ้นกระดานนะคะกะมาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมว่างวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ตัวเลขของทางวัดกุดแห่นะคะ เพิ่นจะได้ตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
ฮ้อนไปทางไหนมันฮ้อนเนาะ
เพิ่นเพิ่นฟ้าวไปหาซื้อไว้
ค่ะเริ่มแล้วนะคะแชร์แชร์เลยนะคะ
ย่านมันไปยึดสวยลอตเตอรี่อยู่เนาะ
อืม
เห็นเก้าสี่สี่เก้าไปไกลเลยพี่น้องก็ได้
เห็นใส่ละสาม
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวคงสินี่ก็สิเห็นอยู่จอมปลวกแล้ว
โอ้เห็นเลขสามอยู่จอมปลวกเพิ่นได้โทรให้ ตัวบักใหญ่นี่แม่
เอาขอมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้กำลังทำพิธีครับ
มันก็แก้นั่นแน่มาก
ยายอยู่จ้ะ
นะครับพระอาจารย์บ่อยู่นะครับ
สวัสดีให้ยักบาทนี่
จ้า ได้เลย
สวัสดีโก้พารวยค่ะ
เสียงใส่มา
ค่ะเดี๋ยว ให้เพิ่นทำพิธีเดี๋ยวค่อย
แค่
บ่พลาดครับบ่พลาด
ทักทายเนาะค่ะเนาะ
อืมให้เป็นทำพิธีสกอนพี่น้อง
เป็น
ให้เป็นทำพิธีสกอนได้ค่ะเด้อสวัสดีจ้
เอที่จำที่เดิม
บ่ซื้อไปหน่อยนิดหน่อย
า
สองสามร้อยนึง
จำที่ชัดเจน
สู่ของเจสูก็ได้
งวดนี้งวด เป็นเดือนที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าบ่แม่นวันที่นี้นะครับ
เราอยู่ค่ะพิธีแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเขาจะได้ตัวเลขไปฝากนะคะ
ปีที่ผ่านมาเดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ใครก็อดใจรอนะคะ
วันนี้อันนี้งวดนี้เป็นงวดของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับงวดหน้าเป็น เป็นประวัติศาสตร์ คงจะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาคอยติดตาม
ปีนี้รู้สึกว่าเลขสิออกวันที่สิบเจ็ดสองครั้งนะ
ครับ
ปีนี้ปีหกห้า
ครับ ครับ
เดือนมกราก็สิบเจ็ด
ครับ
กุมภายังมาสิบเจ็ดกุมภาอีกมาจากกัน
ครับ
แต่ทางนี้มันดังแล้ว
อาจารย์บ่อยู่ก็ได้บ่มีผู้พาว่าบ่มีผู้พาเว้านะครับ ครับงวดหน้าพระอาจารย์ก็คงจะได้ออกแล้วนะครับ ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เพิ่นตั้งใจคือหยังเด้อจ้ะค่ะเป็นเด้อ
ค่ะ เข้า
เดียว
แล้วค่ะก็มีพิจารณา
ขอให้คนมาเดินเขาเต็มที่ แต่ว่าข้าไป ไม่ไหว
ส่วนมากเลขติดเฮาเข้าล่างเด้อ สมมุติว่าเพิ่นให้สามตัว เฮามาตัดก็ได้ ตัดเลนเอานะครับ
ช่องที่ห้าเข้าว่าเป็นห้องล่าง
ครับ
มีคนจะเข้าล่าง
เข้าล่างนะครับเปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับ
โอ้แดดก็เริ่มฮ้อนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มีใส่ก็มีพิจารณาเด้อ เราจะรับสัญญาณแคปไหม
ตามสบาย
ตามล่าง ค่ะ
เราใช้ เราต้องเรียกว่า
อย่าลืมแชร์ไปนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ไปเลยนะครับ แชร์ไปเลยนะครับแชร์แล้วจะได้บุญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดนิ้วโป้งให้น้ำแน่นะครับ เป็นที่ของบอกเลย ครับกดนิ้วโป้งด้วยนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับกดหัวใจรัวๆนะครับ ขอบคุณครับ กดหัวใจรัวๆก็จะได้แนวทางแล้วครับตัวเลข
ตอนนี้น่าจะได้แนวทางแล้วครับพี่น้องที่ครับ
เดี๋ยวไป เบิ้งเลขขึ้นกระดานเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ้งตัวเลขที่ขึ้นกระดานนะคะ
ครับตอนนี้เราก็รอ รอเลขขึ้นบอร์ดครับ
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ตัวเลขได้แล้วนะคะกำลังเขียนเนาะค่ะ กำลังเขียนนะคะเดี๋ยวรอเบิ้งน้ำกันค่ะ เสียงเพิ่นเขียนตัวเลขดังแอดแอดอยู่
เจ้าขายของอยู่ยูทูบหัวก็ถึงม่วน ม่วนนั่นแหละ
รอนะคะรอนะคะ
รอรุ่นจนหัวแตก เอฟ ซี เลยว่า โอ้ยเขาบ่คือดอกให้เขาไปขายของซะดีกว่า พี่น้องคะ
เดี๋ยวตัวเลขก็มานะคะใจเย็นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอฟ ซีช่องเจตูผ้ารวย แตกสามโตแท้ว่าซั่นว่าสาธุสาธุค่ะ มนตการเพิ่นว่า เอฟ ซี ช่องเจตูถ้ารวยแตกสามโตแท้
แม่นค่ะแตกแท้ๆค่ะ
แตกสามโตเด้อพี่น้องเด้อ
สามห้าสองนะคะสามห้าสองค่ะ
สามหาสอง
มาแล้วนะคะสามห้าสองนะคะ
บาทพี่น้องเอ้ย สามหาสองเนาะค่ะเนาะสามห้าสองจ้ะ
โอ้สามห้าสามห้าเจ็ดตู่เห็นไหม
มาแล้วมาแล้วสองหาสองกับแมนสองหากับแมน
สามห้าเจ็ดตู่แม่นบ่ค่ะ
สองหากับแมนมนตการ
แม่นบ่ค่ะ
แมนจ้ะ
บอกแล้วมันจะแตกเนาะค่ะ
มันจะแตกจริงๆสามหาแตกอีหลีพี่น้องสามหา
สามห้าสองนะคะ เดี๋ยวรอนะคะรอเบิ้งนะคะ
สามห้าแตกจริงๆค่ะโอ้ยพอหนาที่ยืนข้างเทิงเนาะ
แม่นค่ะ
เออคุณทั้งนั้น
เออนี่ค่ะ
เออ จังชัด วันนี้เห็นโมเมนต์ เอฟ ซี หัวแตกแอดมินนี่หัวแตก
สามห้าสองนะครับ
สามห้าสอง
เลขขึ้นบอร์ดนะครับสามห้าสองนะครับ
เอาพี่น้องเอฟ
สามห้าสองนะคะ
ซี แตกอีหลีหัวหัวพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจตูแตกอีหลีสามห้าสอง สามตัวตรงๆ
สองนะครับ
ใครได้ตัวเลขหรือแนวทางแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเอสดา
อาจจะมาสองหาหาสามเพราะว่าเลขเพิ่นเคย
ป้าไปซื้อนะครับเด้อเดี๋ยว
ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเคยมาโตหนัก
สามห้าสองนะคะท่านผู้ชม
นะครับเนาะ
เนี่ยเหยียบไปไหม
ไปตั้งคุณ
ป้าไปหยิบจับไว้นะครับ
เอา แต่บัดนี้ค่ะเจตู
อืม
เพิ่นศูนย์เก้าจุดหนึ่งเก้า
แม่นอีหยังอ่ะ
คุณพ่อยืนอยู่
เวลาค่ะ
โอ้เวลาเวลา
นิ่งๆคุณพ่อ
เวลาแต่ว่ากะ
คุณพ่อยืนอยู่นิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆก่อน
แน่
บ่แน่นอนนี่เนาะ แขนแขน
เอาแขนให้เพิ่นเดี๋ยวให้คุณพ่อเราสิปวดแขนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ นะครับเนาะ
ซื้อวันที่สิบเก้ากับอันเก้าศูนย์แมน
เวลา
วันที่สิบเก้าทำพิธี
เวลานำแน่เด้อพี่
เก้า
ยก
น้อง
หนึ่งเก้านะกับบ่แน่
เสา เอก
อ่า
เดิเนาะค่ะเจ๊
อุโบสถนะครับ
เพราะว่าเพิ่นสิยกเสาอัน
เก้ากุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
แมนจ้า
ค่ะ
วันที่สิบเก้านะครับทำพิธียกเสาเอกอุโบสถนะครับ เวลาเก้าโมง สิบเก้านาที
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเห็นไหมคะวันที่สิบเก้าแล้วก็สิบเก้านาฬิกา
แมนสิบเก้านาฬิกาอีก
สิบ
ทำพิธี ยกเสาเอกเสาโท
อ๋อศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะครับทำพิธียก
กับบ่แน่เนาะค่ะ
แมนแมน
เสา
อาจ
บ่แน่
นะครับเนาะ
จะมาทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างก็ได้เนาะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะ
โอ้
ค่ะเจ๊
ครับทำพิธียกเสานะครับ
สาธุโอ้คนชิงลูก
แต่ว่าแตกแตกแน่ๆหรอค่ะสามหานี่
สามห้าสองนะครับเนาะสามห้าสองก็ถือว่า
แมน <laughs> เพราะว่าหัวเอฟซีแตกหมดแล้ว
เป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับเนาะสามห้าสองก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับ
ว้ายมือใดมากคนใหญ่ เอฟซีว่า
ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของทางวัดกุดแห่ขึ้นกระดานเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสามตัวนะคะสามห้าสองเนาะค่ะ และเพิ่นกะเรียนเชิญนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะอยากจะมาร่วมทำบุญนะคะอยู่วัดกุดแห่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะทำพิธียกเสาเอกอุโบสถนะคะกะเรียนเชิญทุกๆท่านเนาะค่ะมาร่วมนะคะมาร่วมทำบุญมาร่วมพิธียกเสาเอกนะคะในวันที่สิบเก้านะคะ เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะกับแน่เนาะค่ะตัวเลขเวลาและกับวันที่นะคะวันที่สิบเก้าแล้วก็สิบเก้านาฬิกานะคะอาจจะเป็นตัวเลขนำโชคก็ได้เนาะค่ะสามตัวที่ขึ้นกระดานนะคะสามห้าสองนะคะ ทางช่องเนาะค่ะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะถ้ามักถ้าชอบค่ะก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ